สวัสดีพี่เลียหำครับผมสวัสดีสวัสดีสวีนะครับสวีตะคอนแรกครับผมนี่ครับอ่านี่ครับยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ครับโอ้ยอย่าตะมุหยัดเบี้ยวนะครับนี่ครับมันจะเป็นหนูสระเพาโอ้แม่หนูตะเภาครับไม่ใช่หนูอะไรหนูไม่ใช่หนูกะเพรามันอายครับมันเปิดอาลาแล้วโอ้ นี่ครับผมจะเปิดให้ดูมาดูนำกันครับผมมันจะเป็นสมาชิกใหม่ของอ่าที่ฟาร์มขนาดเล็กของค่อยครับผมนี่นี่จะเปิดให้เบิ่งนะครับเดินไปสอดหน่อย ทำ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 โอ้ยตื่นเต้นขนาดเนาะนี่ครับผมมันจะออกลูกเข้าดูคลอดลูกใหม่ครับ ได้อย่างไรตัวจะเปิดทำทำทำนั่นครับนี่คือแม่มันครับไม่ใช่แม่มันแต่มันเป็นแม่หนูครับผมนี่แหละทำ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 นี่ครับผมจะเปิดเบิ่งนะครับเนาะนี่ครับผมจะมีสมาชิกได้ตัวเล็กครับนี่ตัวเล็กแต่ก่อนนี่มันจะเป็นลูกไอ้นั่นนั่นนี่ครับนี่ตัวน้อยตัวน้อยโอ้ยเป็นตาหักเป็นตะยิกเป็นตะปิ้งแซ่บครับนี่ครับอันนี้จะเป็นลูกมันอันนี้จะเป็นแม่มันอันนี้จะเป็นพี่มันครับนั่นนั่นนั่นมันจะมีสามตัวเออสามตัวโอ้สามตัวพนันยัดบูยัดเบี้ยวนี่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 ครับผมมันอายครับมันอายพนะโอ้ยอายจังพนะนะนี่ครับผมจะมีตัวเล็กๆตัวนึงครับทั้งหมดจะเป็นสมาชิกสามตัวครับสามตัวสามตัวนี่ครับ นี่แม่มันกับลูกมันเออใช่แม่มันครับแม่หนูกับลูกหนูครับผมนี่ละปิดคนมันอายครับมันเขินเนาะ ทับหัวตายซะเนาะครับ นี่ครับมันจะมีสมาชิกทั้งหมดสามตัวแต่ก่อนมีสองตัวครับแม่กับลูกอันนี้แม่กับลูกแล้วก็ลูกครับผมเป็นแม่ลูกลูกครับผมนี่แหละครับผมเฮ้ยจิ๊กพะ เราจิ๊กจิ๊กพะนะครับนะโอ้ยมันเราอดโอยครับผมนี่ละมันจะเปิดดูผมจะค่อยๆเปิดครับผมนี่ มันจะกินหญ้าเป็นอาหารครับนี่นี่ครับหนูสับเพร่าครับผมแม่หนูสับเพร่าครับผมนี่แหละ นี่แม่มันไม่ใช่แม่แม่หนูครับนี่นี่เห็นทหารนี่ครับนี่เอื้อยมันกับแม่มันครับผมนี่ไอ้ตัวเล็กจะมีอันนี้จะเป็นลูกหนูไม่ใช่ลูกมันครับผมนั่นนั่นนั่น นั่น นี่ครับผมอ้าวอายอ้าไม่ไม่กวนดีกว่านะมันมันจะอยู่ตามลำพังครับไม่ใช่ตามลำพังดิอยู่ตามภาษาพ่อเอาแม่เอื้อยแล้วก็น้องครับผมนี่นี่ นี่จะเป็นแม่มันนั่นนั่นแม่มัน นั่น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  นี่ครับจะเป็นหนูสับเพร่าครับใครสนใจทักแชทครับผมทักแชททักแชทแล้วก็ทักไลน์ครับผมอ่าไม่มักหนูนี่ครับมาทักหาผมครับผมมันจะได้เว้ากันโดนเนาะ <laughs> นี่ครับนะอ่าอยากอ้างเขาเรียกว่าอยากอ้างครับอยากอ้างสมาชิกใหม่ที่ฟาร์มผมหนูฟาร์มเล็กๆครับผมจะน่าสงสารมากนะครับแต่คนรอคนเจ้าของฟาร์มโคตรหล่อครับผมน้องจะว่าว่ากันว่าไหมล่ะแน่ละแน่โอเคผมสวัสดีพี่เลี้ยหำครับผม